สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะอยู่กับน้องเมย์ค่ะน้องเมย์แวะเข้ามาปรับหน้าเป๊ะกับหมอแตมนะคะวันนี้มาปรึกษาเรื่องอะไรเอ่ย
วันนี้มาปรึกษาเรื่องฉีดฟิลเลอร์คางค่ะ วันนี้มาปรึกษาเรื่องฉีดฟิลเลอร์คางค่ะ เพราะว่า
อืม
หน้าเรามีแก้มรู้สึกว่าอยากเหมือนพี่ไข่มุกแบบ feel พี่สาวจีนมีแก้มแต่ว่ามีคางนิดหน่อยดูละมุนละมุนค่ะ
มีคางด้วย ก็คือถึงกับเอา reference มาให้พี่หมอเลย
ใช่
ก็คืออันนี้นะคะเป็น reference นะคะหน้าของน้องไข่มุกซึ่งคล้ายสไตล์พี่สาวจีนเนาะก็คือดูได้เลยก็คือน่าจะมีกลมไข่ประมาณนี้นะคะก็คือจะมีคางนิดๆด้วยไม่ได้กลมแบบเวอร์เกินไปถ้าจากหน้าน้องเมย์จะมาเป็นหน้านี้เนาะอันแรกนะคะก็คือเติมคางก่อนให้คางได้รูปแหลมขึ้นมานิดนึงโอเคเดี๋ยววันนี้ลองไปดูกันนะคะว่าเราใช้ฟิลเลอร์คางนะคะฉีดออกมาแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและอันนี้นะคะเราก็ทำการปรับรูปหน้าตาม ref นะคะที่น้องเมย์ยื่นมาให้เนาะอยากเป็นน้องไข่มุกนะก็อย่างที่หมอบอกนะคะวันนี้เราจะแก้ไขบริเวณคางก่อนนะคะแล้วก็มีงบประมาณ1 cc นะคะเราก็ปรับยืดคางตรงนี้นะคะแล้วก็ใส่บริเวณปลายคางให้คางมนนะคะก็ได้ตาม ref เลยโค้งมนสวยเข้ากับรูปหน้าเราดูกระจกแล้วเป็นไงบ้าง เห็นไหม
เห็นเลยค่ะรู้สึกว่าหน้ามันดูแบบ เรียวขึ้นนิดหนึ่ง
โอเคก็งบประมาณ1 cc นะคะที่เราปรับรูปหน้าเป็นตรงคางนะคะก็เห็นผลลัพธ์ทันทีนะคะแล้วก็หลังจากนี้สามารถมา follow up หรือมาเติมเพิ่มได้นะคะเพื่อให้ได้เหมือนเรฟมากขึ้นค่ะ
ปรับหน้าเป๊ะกับหมอแตมที่StampFleurClinicค่ะ